สุขอมตะทุกคน
А кто это? Ну, вообще, на самом деле.
สวัสดีค่ะ มายด์สตอรี่ ค่ะ ท่านผู้ชมมาเที่ยววัดสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ณ ตรงนี้เจดีย์สีชมพูนี้ เป็นวงสู่ทางขึ้นสวรรค์นะคะ มีทั้งหมด 16 ชั้นนะคะ ทางขึ้นก็ไม่ได้เป็นบันไดนะคะ แต่เป็นทางเนินค่ะ กว่าจะถึงชั้น 16 ก็เล่นเอาเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะคะ รอบๆด้านนอกที่เราเห็นเมื่อก่อนที่จะเดินเข้ามาก็จะมีมังกรนะคะ ที่จะพาเราไปสู่สวรรค์ชั้นที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางเราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เราเหนื่อยแล้วเราก็หยุดพักเป็นระยะค่ะ แต่เราก็ไปถึงชั้นที่ 16 ได้อย่างความตั้งใจนะคะ สมความตั้งใจ เชิญตามมาชมนะคะ ตามมาชมกันนะคะ ให้รักอมตะ เดินมาถึงสวรรค์ชั้น 14 เดินขึ้นมาถึงชั้นที่ 14 แล้วนะคะ เหนื่อยมากนะคะ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นวิวอย่างที่มายกำลังจะเห็นอยู่นะคะ หายเหนื่อยค่ะ นี่ไงคะ นี่คือพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เรามองจากชั้นที่ 14 ของหอ ณ วัดสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ เห็นวัดโดยรอบด้วยนะคะ งดงามค่ะ อันนี้คือจุดที่ 1 ที่เรายังไม่ได้เข้าไปนะคะ เราเลือกมาตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราลงจากหอนี้แล้วเราจะแวะไปนะคะ ที่จุดที่ 1 ค่ะ จุดที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือจุดที่ 1 นะคะ มีสระน้ำ มีเรือขนาดใหญ่2ลำนะคะ มีเต่าตัวใหญ่ด้วยค่ะ เต่า ตัวใหญ่นะคะ เต่าตัวใหญ่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปต่อนะคะ ต้องขึ้นไปอีกนะคะ ข้างบนก็จะมีรูป มีหนวดมังกรด้วยเห็นไหม มีมังกร มีหนวดนะคะ เดี๋ยวขึ้นไป ก็ เป็นองค์พระศิวลีนะคะ ขอโชคขอลาภกันได้เช่นกันนะคะ เห็นรถวิ่งอยู่นั่นคือถนนเส้นเพชรเกษมค่ะ
จากนี้ไปเราจะขึ้นไปที่ชั้นบนสุดนะคะ คือซุ้มของมังกรบนหัวส่วนหัวสุดเลยนะคะ ชั้น 16 ค่ะ เดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันนะคะ ข้างบนก็จะลมแรงมากๆนะคะ แต่ว่าเราได้ลอดท้องมังกรถือว่าได้รับโชคนะคะ มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท้องมังกรนะคะ บนชั้นบนสุดของหอกลมสีชมพูค่ะ
แรงมากเลยค่ะ สังเกตจากธงชาตินะคะ ปลิวขาดหมดเลย รอบๆค่ะรอบๆ
บนชั้นที่ 16 ก็จะมีแม่ชีชื่อเล่นว่าดาค่ะ เป็นคนคอยดูแลนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาถึงชั้น 16 นี้นะคะ ท่านจะบรรยายความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เราทราบได้อย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณส่วนท้องของมังกรนะคะ ใหญ่มากเลยมังกร
ตัวนี้ค่ะ มีธงชาติทุกชาติเลยนะคะ ทุกชาติเลยธงชาติเยอะมากนะคะ
ท่านกำลังเล่าประวัติของวัดสามพรานแห่งนี้ให้พวกเราได้ฟังนะคะ
มี เยอะแยะเลย พม่าอังกฤษสหรัฐไทยเวียดนาม
เชิญมาฟังแม่ชีเล่ากันนะคะ
กัมพูชา
ว่าวัดนี้มีประวัติความเป็นมายังไงคะ
เรามาอยู่ที่วัดสามพรานนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ
เราก็เลยเอาที่เยอะๆหลายๆวางสามอันได้สาม
อ๋อ
สร้างกันด้วยกัน สร้างด้วยกัน
มีพระภิกษุมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
สาธุจ้ะ